ดึกคืนนั้นเราเดินลัดซอยเปลี่ยวกลับบ้าน ไฟข้างทางก็ติดติดดับดับๆ บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ก็กรีดร้องขึ้นมาดังลั่น ตู้โทรศัพท์สาธารณะเก่าๆตรงหัวมุมซอยนั่นแหละ ทั้งที่มันไม่เคยดังมาเป็นสิบปีแล้ว เราชะงัก ไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน มันยังคงดังไม่หยุด เรารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงให้ก้าวเข้าไปหา ช้าๆ เราเอื้อมมือไปรับสาย พอหูแนบกับเครื่อง เสียงกรีดร้องนั่นก็เงียบลงทันที แทนที่ด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบาจากปลายสายว่า อยู่ข้างหลัง ขนเราลุกซู่ไปทั้งตัว เราไม่กล้าหันหลังกลับ สองขาก้าวไม่ออก รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบรดต้นคอ ไม่รอช้า เราปล่อยหูโทรศัพท์แล้ววิ่งสุดชีวิต ไม่ได้มองข้างหลังแม้แต่น้อย จำได้แค่ว่าเสียงโทรศัพท์ยังคงดังต่อเนื่อง เหมือนเดิม อยู่ในความเงียบงันของซอยนั้น ตู้โทรศัพท์เก่าๆที่ไม่มีใครสนใจ แต่ก็มีบางอย่างยังคงใช้มันอยู่เสมอ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง